สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยวันนี้เราจะเดินหน้าปฏิรูปท้องถิ่นนะครับรวมศูนย์หรือว่ากระจายถือเป็นคําถามสําคัญของแนวทางในการปฏิรูปท้องถิ่นให้มีความมั่นคงแข็งแรงวันนี้ไทยกําลังก้าวเข้าสู่รถแมประยะที่2ก็คือการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาการจัดทําข้อเสนอในการปฏิรูปซึ่งเรื่องของการปกครองท้องถิ่นเป็นหนึ่งในรากฐานสําคัญในการบริหารประเทศจุดอ่อนที่นักวิชาการหลายคนออกมา ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการคอร์รัปชันและการบริหารงานที่ซับซ้อนมีนกลไกหลายระดับชั้นรวมไปถึงการจัดสรรง,งบประมาณหลายครั้งก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเงินกับงานไม่เหมาะสมกันแล้วบางที่ก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับวันนี้พูดคุยแนวทางการปฏิรูปท้องถิ่นนะครับได้รับเกียรติจากท่านอาดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยอดีตผู้ว่าหลายจังหวัดนะครับวันนี้ในฐานะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับคุณปพโปยมวัชพูติครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปัญหาสาคัญที่สุดคืออะไรครับท่านปรนะปหลัดครับก่อนก่อนที่จะพูดเรื่องนี้นะผมอยากจะพูดถึงความคืบหน้าของสมาชิกสภาปฏิรูปก่อนว่าขณะนี้เรากําลังรอท่านออกตัว<ข>ือน<ข>ได้ว่ายังไม่ตกสเก็ตออกมาว่าได้คุยพร้อมกันลัวทั้งหมดใจใช่ใช่เพราะว่าขณะนี้กาลังรอข้อบังคับถาวรอ,อยู่แล้วก็จะมีการตั้งกรรมธิการขึ้นมาแล้วก็พวกพวกเรล่านี้ก็จะสลายตัวเข้าด้านต่างๆดังนั้นเนี่ย ขณะนี้เรื่องท้องถิ่นก็ยังไม่ได้คุยกันชัดเจนว่ามันจะไปทิศทางไหนอย่างไรนะมผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าความเห็นต่อไปเนี้ยเป็น,ปนวามเห็นของนัออกนนประหลัดครับผมกับปัญหาหลักๆในวันนี้ที่จะต้องมองนะคืออย่างนี้บ้านเมืองของเราเนี่ยเราแบ่งการบริหารงานเนี่ยนอกจากเรื่องการเมืองแล้วนะสถาบันทางการเมืองมีสภามีการเลือกตั้งมีอะไรแล้วเนี่ยในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเราแยกออกเป็น3ส่วนคือส่วนกลางได้แก่กระทรวงทบวงกรม ส่วนภูมิภาคก็ได้แก่จังหวัดและอำเภอแล้วก็ส่วนท้องถิ่นก็ปัจจุบันก็มี5 5รูปด้วยกันคืออบจเทศบาลอบจเทศบาลอบตอแล้วก็รูปพิเศษคือกทมกับเมืองพัทยาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าถ้ามองในแง่ของหลักวิชาแล้วเนี่ย<ม>การส่วนกลางเนี่ยเราถือเป็นเซนทรัลไลเซชันก็คือการรวมศูนย์ส่วนภูมิภาคเนี่ยเราถือเป็นการแบ่งอำนาจเรียกว่าคอนเซนเทรชันแล้วก็ส่วน ท้องถิ่นเนี่ยเราถือเป็นการดีเซนทรัลไลเซชันคือการกระจายอำนาจผมอยากจะเรียนว่าการกระจายอำนาจเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบประชาธิปไตยนะการที่มีสภามีผู้แทนม,มีการเมืองอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าเรื่องของการที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมืองแก้ไขปัญหาของเขาเนี่ยม,มันมีทุกประเทศแหละนะครับฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยครับถ้าเราจะยกแกนสองแกนออกจากกันก็คือว่า ส่วนกลางส่วนภูมิภาคที่ดูเหมือนว่าแกนนี้กำลังมีความเข้มเข้มกันอยู่พวกเดียวกันพวกเดียวกันแกอีกแกนหนึ่งก็คือแกนท้องถิน่นที่เขาพยายามที่จะมองว่ายึดโยงกับตัวพื้นที่ถ้าเราไม่ไม,ไม่ไม่มองว่าจุดใดจุดหนึ่งเป็นหลักบริบทที่สําหรับประเทศไทยต้องหาคําตอบก่อนที่จะเลือกว่าจะเป็นแบบไหนจะต้องดูจากคือคืออย่างนี้ครับ ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าปัญหาของบ้านเมืองก็ดีความต้องการของพื้นที่ก็ดีเนี่ยมันมีหลากหลายมากมายสลับซับซ้อนมันเร็วเกินกว่าออไม่ไม่คือแล้แล้วมันเยอะฮะมันมันเกินกว่าที่รูปแบบของส่วนกลางและภูมิภาคจะจะ,จะแก้ไขได้หมดดังนั้นเนี่ยดีที่สุดก็คือเปิดโอกาสใหป้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมนะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของเขาแล้วก็สนองความต้องการของเขาถามว่า ม,มันจะทํำยังไงก็สามารถผ่านทางองค์กรปกครองท้องถิ่นได้แต่องค์กรปกครองท้องถิ่นที่เรากําลังจะปฏิรูป mm hmm. กําลังจะปรับปรุงนี้เนี่ย mm hmm. ไม่ได้หมายความว่าเราจะสร้างอํามาตย์ใหม่ mm hmm. ระบบราชการใหม่ขึ้นมาทดแทน mm hmm. ส่วนกลางส่วนภาคที่อาจจะถอยออกไปแต่จะต้องมีองค์กรภาคประชาชนเรียกว่าภาคประชาสังคม,มน,นะ mm hmm. เข้ามามีส่วนร่วมกลายเป็นชุมชนท้องถิน่น mm hmm. ดังนั้นเนี่ยคำว่าท้องถิ่นท้องถินน่นเนี่ย mm hmm. ผมอยากจะให้พวกเราเข้าใจว่าต่อไปนี้นะ มันจะต้องมีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากกว่านี้ครับอืมันจะกําหนดได้ว่าควรจะมีโรงเรียนสนามเด็กเล่นควรจะต้องมีสาธารณ<ช>สข<ช>ไม่ใช่ถนนสะพานหรืออาคาร,ครทั้งหลายทรัพยากรธรรมชาติแม่น้ําภูเขาลําคลองอะไรอย่างเงี้ยจะต้องให้ท้องถิ่นและประชาชนนี่มีส่วนร่วมกับภาคร,ราชการที่กําหนดภาคร,ราชการเนี่ยต่อไปนี้นะอาจจะต้องถอยออกมาถอยออกมาทําเองให้น้อยลงแล้วเปิดโอกาสให้ท้องถิ่นและประชาชนเนี่ย ทำให้มากกว่าเดิมนะครับโดยการมอบอํานาจงบประมาณบุคลากรนะภารกิจเนี่ยให้กับพื้นที่สิ่งที่สําคัญที่จะตามมานะที่ผมเห็นก็คือว่าประชาชนเราจะเข้มแข็งขึ้นปัจจุบันเนี่ยประชาชนไทยอ่อนแอมากรอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียวแต่ก็จะโทษไม่ได้ นะเพราะว่าทางฝ่ายการเมืองก็ดีทางฝ่ายข้าราชการประจำอย่างพวกผมก็ดีเนี่ยถูกมาเป็นแบบนี้คือตั้งใจอ่ะตั้งใจจะช่วยนะอาจจะปรารถนาดีนะแต่การความปรารถนาดีนั้นน่มันทําให้พวกเราอ่อนแอคือประชาชนเนี่ยอ่อนแอเราช่วยแต่เราไม่ได้พยุงให้เขาเดินขึ้นเองด้วยด้วยตัวเขาเองตรงใจไม่ตรงใจคือเรื่องหนึ่งแต่ถ้าทําแล้วไปบ่อยๆสุดท้ายเขาจะอ่อนแอแน่นอนแน่นอนดังนั้นเนี่ยการที่หัดให้ประชาชนเนี่ยแก้ไขปัญหาของตัวเอง นะครับแล้วก็สนองความต้องการของตัวเองในพื้นที่เนี่ยมันผมผมเชื่อว่ามันจะเป็นโรงเรียนประชาธิปไตยทําทให้ประชาชนเนี่ยเปลี่ยนจากคาว่าประชาชนไปเป็นพลเมืองคือคนที่ตื่นรู้ในเรื่องสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านก็พอพอ,พอรัชการเข้มแข็งนะทำเองหมดเนี่ยประชาชนก็ต้องถอยใช่ไหมอยู่เฉยเแต่เมื่อใดที่ราชการถอยออกไป ต่อไปนี้เนี่ยเขาช่วยน้อยลงแล้วนะเราต้องช่วยตัวเองมากขึ้นไอ้ความเข้มแข็งทางด้านจิตใจและวิธีปฏิบัติมันก็จะตามมาเองครับทีนี้การที่จะให้เขามีส่วนร่วมต้องมาจากอะไรต้องมาจากการเลือกตั้งซึ่งหลายคนก็กลัวว่าเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะไปเชื่อมโยงกับเ,เลือกตั้งระดับชาติตรงนั้นด้วย<ต>มันมีคำตอบแบบนี้งนไงที่เราจะต้องมาช่วยกันคิด นะครับที่สมาชิกสภาปฏิรูปก็จะต้องมาช่วยคิดคือโจทย์ในแบบนี้แต่วิธีการาต้องหาใช่เรื่องโครงสร้างเรื่องภารกิจอำนาจหน้าที่เรื่องบุคลากรเรื่องงบประมาณนะครับแล้วก็การแบ่งสรรกันระหว่างอำนาจของส่วนกลางส่วนวิภาคแล้วก็อำนาจของประชาชนในท้องถิ่นที่ผ่านม,ามันซ้อนกันไหมฮะมันมันซ้อนกันแต่ว่าซ้อนกันในเชิงไม่สมดุลก็คืออำนาจของฝ่ายส่วนกลางและท้อง ภูมิภาคเนี่ยมันเหนือกว่าท้องถิ่นมากแล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยแทนที่จะเป็นคนรับใช้พี่น้องประชาชนที่ป้านนอากับกลายไปรับใช้ระบบราชการนะเพราะว่าไปคอยสนองรัฐบาลบ้างผู้ว่าในอำเภอบ้างหัวหน้าส่วนบ้างและไอ้ความไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยหรือว่าอาจจะพูดว่าประชาชนเนี่ยความเป็นโอนเนอร์ชิปนะฮะคือความเป็นเจ้าของและความมีเป็นหุ้นส่วนมีส่วนร่วม เนี่ยมันยังน้อยซึ่งซึ่งซึ่งตามหลักการนี่ท้องถิ่นเขาควรจะมีความเป็นเจ้าของมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังพัฒนาไปไม่พอเาเขารู้ปัญหาของเขาไงแต่เขาแก้ปัญหาของเขาไม่ได้เนื่องจากอำนาจไม่มีงบไม่มีคนไม่มีครับงบกับเงินนี่ที่ผ่านมาเวลากระจายกระจายตามกลุ่มกลุ่มจังหวัดกลุ่มงานโดยที่อย่างนี้วิธีแบ่งเนี่ยนะเอางบปี58เลยนะงบห้าแปดนี่ประมาณหกแสนล้านหกแสนล้านเนี่ยหนึ่งก็รัฐบาลจัดเก็บให้สองรัฐบาล อุดหนุนให้แล้วก็อันที่3คือท้องถิ่นจัดเก็บเองหาเองรวมแล้วเนี่ยหกแสนล้านแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นงบที่ราชการให้ไปอ่ะให้การให้ไปเนี่ยนะ มันก็มีอำนาจเหนือไงอเพาว่ามีบุญคุณกันแล้วมันก็ต้องคอยฟังอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันมีคนที่เรียกร้องเรื่องการจังหวัดจัดการตนเองนะว่าทําไงจะให้บริหารงานเองได้อะไรได้ก็เรื่องนี้ต้องไปคุยกันในสภาครับถ้าวันนี้วันที่ท่านเองรวมถึงคนที่ทํางานทางด้านท้องถิ่นเนี่ยเขามาเริ่มทํางานด้วยกันเนี่ยนะครับถ้าจะมีโจทย์กันอยู่หนึ่งสองสามข้อเนี่ยต้องทําอะไรบ้างเนี่ยอันนี้จะเริ่มพูดคุยกันยังไงบ้าง ก็คงจะเริ่มกันตั้งแต่โครงสร้างนะท้องถิ่นปัจจุบันเนี่ยห้าแบบเนี่ยอบตเนี่ยถึงเวลาที่จะยกเป็นเทศบาลหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เรื่องของเมื่อกี้เริ่มต้นจากเนี่มีคอร์รัปชันเยอะเริ่องปปชบ่นว่าโอ้โหตอนนี้สามี่หมื่นเรื่องอะไรเนี่ยมาจากท้องถิ่นทั้งนั้นเลยไอ้เรื่องนี้ก็จะต้องออกแบบให้ดีนะผมมีความเชื่อว่าถ้าเราออกแบบให้โปรง่งใสนะประชาชนมีส่วนร่วมมากถึงจะมีคนตั้งใจร้าย คือตั้งใจมาโกมากินเนี่ยมันก็จะทําได้ยากและถูกจับได้ง่ายครับท่ามกลางการความพยายามในการที่จะปฏิรูปเรื่องท้องถิ่นแต่ว่าถ้าเรานับถอยหลังหมดไป1ปีหมดไป2ปีเนี่ยก็จะมีบุคคลที่เคยอยู่ในตําแหน่งอาจจะเรียกว่าโดนแช่แข็งชั่วคราวดโดยความพยายามในการที่จะแก้ไขปัญหาแบบนี้อยู่เดินหน้ายังไงทิศทางการปฏิรูปกับการหึ่มหึ่มของฝ่ายการเมืองท้องถิน่นที่กำลังจับตาอยู่ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมเป็นห่วงเพราะว่า ผมเชื่อว่าสภา,าปฏิรูปเนี่ยหปีสามารถคิดออกแบบทุกด้านเลยนะได้แต่อย่าลืมว่ามันเหมือนเราปลูกต้นไม้อะฮะตอนนี้เราจะเปลี่ยนพันธ์ุใหม่เนี่ยเราปลูกต้นไม้พันธ์ใหม่มาม่่งพันธุ์ใหม่มันก็ต้องรออีก3-4ปีกว่าจะออกผลไอ้ตรงนี้เนี่ยเมื่อเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งโหมดของรัฐธรฐรมนูญฉบับใหม่แล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสิ่งที่เราคิดเราอยากจะเห็นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงมากน้อยแค่ไหนแต่ระหว่างนี้นนช่วงเวลาที่ระหว่างการรอกับมีคนที่กําลังจับจ้องกันอยู่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้เสียไม่เสียเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จะต้องปรับความเข้าใจกันหมดมันมันจะต้องเปิดโอกาสให้เขามีส่วนร่วมแน่นอนนะพวกเราอาจจะตั้งตุ๊ก,กตาขึ้นมามว่ารูปแบบของท้องถิ่นเป็นอย่างนี้วิธีปฏิบัติเป็นอย่างนี้แล้วก็ให้วิาพา์วิจยัยกันเพื่อจะแก้ไขปรับปรุงมันต้องให้ท้องถิ่นเป็นของทุกคนนะฮะร,รูปแบบนี้แต่แน่นอนนะสุดท้ายมันก็อาจจะต้องใช้เสียงข้างมากตัดสินนกกััอะไรน ครับคิดว่าจะมีโอกาสเปิดให้สันนิบาตเทศบาลหรือทางสมาคมหรือกลุ่มพวกนี้เข้ามามี<น>ส่วนในกันก็แน่นอนครับต้องมีนะแน่นอนทั้งภาคเอกชนทั้งทั้งกลุ่มเครือข่ายของท้องถินเองแล้วก็ทั้งคนที่เคยทํางานด้านท้องถิ่นนักวิชาการอะไรอย่างเงี้ยมามาวิพากษ์วิจารณ์นะพวกเราก็มีหน้าที่จะตั้งตุ๊กตาขึ้นมาแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยผมตกแต่งพอไปได้แล้วก็คงต้องเดินหน้าต่อไปไม่เป็นเงื่อนไขที่ทําให้เกิดความขัดแย้งนะครับ ผมผมว่าไม่ครเพราะว่ามันอยู่ที่เหตุที่ผลนะสภาปฏิรูปเนี่ยไม่ใช่สภาฝักถัวนะครับทุกคนจะมีความคิดเห็นเป็นของตนเองแต่ท้ายที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะรวมกันเข้ามานะตัดความขัดแย้งออกไปไความเห็นต่างอาจจะมีแต่ในที่สุดความเห็นร่วมจะเป็นฝ่ายชนะและนี่คือเดินหน้าประเทศไทยกับการปฏิรูปท้องถิ่นผมและท่านปลัดลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ